สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมารับชมช็อตเด็ดสุดยอดเซียนในเกมของท่านอาจารย์นกกระจิบกันอีกนะครับ โดยอาจารย์นกกระจิบเป็นหมากขาวครับผม ฝ่ายคู่ต่อสู้เป็นหมากแดงนะครับ สถานการณ์หมากบนกระดานตอนนี้อาจารย์นกกระจิบมีม้านะครับผมสู้กับโคนของคู่ต่อสู้ ซึ่งได้เปรียบสักหมากนะครับ ส่วนลักษณะทรงหมากเป็นทรงค่อนข้างปิดนะครับ เพราะว่าเบี้ยยันกันไว้นะครับผม จังหวะนี้เป็นตาเดินของหมากขาวของอาจารย์นกกระจิบนะครับ ถ้าหากพี่น้องทุกท่านเป็นหมากขาวในจังหวะนี้ พี่น้องทุกท่านจะบุกหมากแดงอย่างไรครับผม ลองตั้งใจฝึกคิดนะครับ มาดูว่าสิ่งที่พี่น้องทุกท่านได้คิดนั้นจะตรงกับอาจารย์นกกระจิบหรือไม่ อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยที่งอสี่นะครับ กินตัดเข้ามาไล่เม็ดคู่ต่อสู้ ฝ่ายคู่ต่อสู้ใช้เบี้ยนะครับขึ้นไปกิน จังหวะนี้พี่น้องทุกท่านจะบุกอย่างไรต่อครับ ลองฝึกคิดนะครับ ในจังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนำม้านะครับผม กินเบี้ย เส้นม้าแลกเบี้ยเลยนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้กินม้าครับ อาจารย์นกกระจิบใช้ม้ากินเบี้ยรุกครับ คู่ต่อสู้ถอยขุนมาผูกโคน จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบใช้ม้านะครับ กินโคน คู่ต่อสู้นำขุนขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบหงายเบี้ยไล่ม้า ฝ่ายคู่ต่อสู้ถอยม้ามาที่ตาคอแปด อาจารย์นกกระจิบใช้เบี้ยหงายกินเปิดรุกครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้หลบขุนมาผูกเบี้ยครับ อาจารย์นกกระจิบใช้เบี้ยหงายกินรุก คู่ต่อสู้กินตอบ อาจารย์นกกระจิบนำเรือมารุก ฝ่ายคู่ต่อสู้หลบขุนลงมาครับ อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยมาผูกเรือ ฝ่ายคู่ต่อสู้ถอยโคนมาผูกเม็ดครับ อาจารย์นกกระจิบหงายรุก คู่ต่อสู้ถอยขุนลงมา อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาซ้อน ฝ่ายคู่ต่อสู้นำม้าขึ้นไปครับ จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบหงายเบี้ย ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเม็ดไปไล่เรือ อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาที่ฉอชิงเจ็ด ถ้าคู่ต่อสู้ใช้ม้ากินนะครับจะถูกรุกคาด กินม้านะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำโคนขึ้นไปผูกม้า อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยหงายรุก คู่ต่อสู้หนีเข้ามุมครับ อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาที่ยอหนึ่ง ฝ่ายคู่ต่อสู้ต้องนำเรือมาป้องกันนะครับ อาจารย์นกกระจิบใช้เบี้ยหงายกินเรือครับ คู่ต่อสู้นำขุนนะครับมากินไล่เรือ อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาซ้อนครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ส่งเบี้ยขึ้นไป อาจารย์นกกระจิบใช้เรือรุก คู่ต่อสู้หลบขุนเข้ามุม อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาซ้อน ฝ่ายคู่ต่อสู้กินแลกเบี้ย อาจารย์นกกระจิบนำเรือรุก คู่ต่อสู้หลบขุน อาจารย์นกกระจิบนำเรือที่ฉอเจ็ดรุก คู่ต่อสู้หลบขุนมา อาจารย์นกกระจิบนำเรือรุก คู่ต่อสู้ต้องนำม้ามาปิด อาจารย์นกกระจิบกินม้ารุกจนครับผม หวังว่าช็อตเด็ดสุดยอดเซียนในคลิปนี้จะทำให้พี่น้องทุกท่านสนุกและมีความสุขกับหมากรุกไทยนะครับ หากชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับครูพงษ์ด้วยนะครับ ครูพงษ์ขอขอบคุณท่านอาจารย์นกกระจิบเป็นอย่างสูง ที่ท่านได้มอบบันทึกเกมให้กับครูพงษ์ได้มาอธิบายเป็นความรู้ให้กับพี่น้องทุกท่านได้มาฝึกคิด เกิดประโยชน์ต่อการพัฒนาฝีมือ อีกทั้งเป็นการอนุรักษ์กีฬาหมากรุกไทย ให้คงอยู่คู่กับประเทศไทยของเราตลอดไป สำหรับคลิปนี้ครูพงษ์ขอลาทุกท่านไปก่อน ไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ